ครับผมมีคนถามผมว่าเซ็นเซอร์วัดรอบครับของ Toyota Mighty มันอยู่ด้านหลังปั๊มนะครับ ข้างในสุด แถวเครื่องนะครับในนี้คือปั๊มวัดรอบนะครับ เซ็นเซอร์มันอยู่ข้างหลังนะครับ รู้สึกว่าน็อตมันจะเป็นเบอร์ 22 นะครับ สายเซ็นเซอร์วัดรอบมันจะมี2เส้นนะครับ นี่ครับมี2เส้นนะครับ2เส้นนี้นะครับ มันจะมาจากหน้าปัด2เส้นเลยนะครับ อีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นดินแช่นะครับเป็น สายไฟกาวแช่ และอีกเส้นหนึ่งคือเส้นสัญญาณนะครับสัญญาณที่มาจากหน้าปัดนะครับ ผมถ้าจำไม่ผิดนะเส้น ดินแช่ที่มาจากหน้าปัดมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดครับ ลองไล่เช็คดูหรือไม่ ถ้าเราอยากเช็คว่าเซ็นเซอร์วัดรอบเราเสียไหมครับวิธีการเช็คนะครับก็ เอาโอห์ม มาจับ2หลักนี้นะครับตอนถอดปลั๊กออกนะครับตอนที่ มันอยู่กับรถนะครับถอดปลั๊กนี้ออกแล้วก็เอา โอห์มตั้งไปที่ ต้านทานนะครับตั้งไปที่รู้สึกว่า ตั้งไปที่โอห์มมั้งแล้วก็ วัดดูนะครับ2หลักนี้เวลาเราเร่งโอห์มมันจะเลื่อนขึ้นตามรอบ คันเร่งนะครับ ถ้ามันเลื่อนขึ้นก็แสดงว่ามันใช้ได้ถ้ามันไม่กระดิกไม่มีความต้านทานก็แสดงว่า เซ็นเซอร์วัดรอบเราเสีย ครับ ส่วนมากมันไม่มีอะไรเสียหรอกครับส่วนมากก็ เซ็นเซอร์มันก็เสียยากส่วนมากมันจะเป็นที่ สายขาดกับหน้าปัดเสียนะครับก็ลองไปไล่เช็คดูนะครับ ก็สำหรับคนที่ถามมานะครับ ว่าเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงไหนมัน สายไฟเข้ามันมีไฟอะไรบ้างนะครับ ก็ผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ